สวัสดีครับ ผม Arm Paknam นะครับ วันนี้ทาง channel ของเรานะครับ ก็ได้นำนะครับเหรียญปั๊มพระเกจิคณาจารย์นะครับ ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นำมาให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับ แล้วก็ดูตำหนิดูจุดจ่ายตังกันนะครับ วันนี้ ก็วันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับเหรียญปั๊มพระครูศรีวรพินิจนะครับ ก็คือหลวงพ่อยุ้ยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็เป็นเหรียญนี่นะครับ ทรงเสมานะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อยุ้ยนะครับ วัดเปงท่านได้นำนะครับ เหรียญนี้ไปออกที่วัดใหม่กาหลงนะครับ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เหรียญนี้ก็สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ กระไหลทองนะครับ ก็หลักการพิจารณานะครับ ก็ดูโดยรวมนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะ จำพิมพ์ให้ดีๆนะครับ ก็เป็นเหรียญนะครับ ของหลวงพ่อยุ้ยรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีประสบการณ์นะครับ สุดๆเหมือนกันนะ คนในพื้นที่นะ แถวย่านนะครับ สุขัน แถวบางบ่อ แถวเปงนะครับ ต่างก็ทราบกันดีนะครับ ในเรื่องประสบการณ์และความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะ เพื่อนๆก็เตรียมดูนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็นี่นะครับ นี่ครับ มีความเด้งของใบหน้านะครับ และพิมพ์นะครับ นี่มีเม็ดตานะครับ ด้านในนะครับ นี่ดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดของเหรียญโดยรวมนะครับ ดูพิมพ์ดูหน้า ดูตัวอักษรนะครับ จะเป็นมิตินะครับ เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พระครูศรีนะครับ วรพินิจนี่นะครับ แบบนี้ นี่เด้งออกมานะครับ นี่เด้งขึ้นมาแบบดูแล้วเป็นมิติสวยงามนะครับ มีอะไรเพื่อนๆดูนะครับ นี่ดูพวกลายนะครับ ลวดลายจะต้องคมๆแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ข้างบนจะมีเป็นลายนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ดูนะ นี่นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ บนกระหนกอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะมีลายเป็นฟันนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ด้านบนนะครับ จะคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ คมๆเลยนะครับ ข้างบนนะครับ นี่แล้วดูลายกระหนกนะครับ เป็นเส้นสันขึ้นมาคมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ตามร่องตามอะไรของกระหนกก็จะมีเส้นวิ่งนะครับ เนี่ยสังเกตดูได้นะ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นเส้นวิ่งนะครับ คมๆเลยนะ เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ นี่ครับ นี่สำหรับด้านหน้านะของเหรียญนะครับ เอาเราไปดูด้านหลังบ้างนะครับ นี่ด้านหลัง ก็จะเป็นธรรมจักรนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูไปก่อนเลยนะ ตรงที่ธรรมจักรนะครับ เห็นไหมครับ ตรงตัวยันนะครับ จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับ เนี่ยวิ่งผ่านธรรมจักรนะครับ ไปทางด้านขวามือนะครับ เห็นไหมครับ จะมีอยู่เส้นหนึ่ง เนี่ยต้องคมๆนะครับ ต้องคมๆเลยนะ นี่ครับ เส้นคมๆเลย แล้วให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูตัวอักษรนะครับ นี่เด้งมากๆเลยเห็นไหมครับ เด้งขึ้นมาเลยนะ นี่มีความเป็นมิตินูนขึ้นมาเลยนะ งานผูกพัทธสีมานะครับ วัดใหม่กาหลง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่เหรียญนี้ก็ลึกพอสมควรนะ ปีสองสี่เก้าเก้านะครับ นี่นะครับ และให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ด้านหลังนะ ดูหูนะครับ หูปั๊มนะ ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ พอประมาณนะ ไม่ปิ้นเยอะมากนะครับ นี่นะครับ แล้วให้เพื่อนๆดูตามขอบของเหรียญนะครับ นี่ครับ จะเป็นรอยปิ้นนะ ของการปั๊มนะครับ จากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ เห็นไหม มันจะมีเป็นรอยปิ้นๆขอบๆนะครับ นี่นะครับ นี่จะมีรอยปิ้นนะครับ เหรียญนี่จะเป็นความตึงนะ เหรียญนี่จะมีความตึงของผิวเนี่ยค่อนข้างจะจะเยอะนะครับ มีเส้นวิ่งนะครับ เนี่ยปิ้นมากเลยนะ เห็นไหมขอบนะครับ เนี่ยรอยหยักอย่างเงี้ยฮะ จะปิ้นเป็นธรรมชาติ เนี่ยครับ เนี่ยงุ้มงุ้มงุ้มมาด้านหลังเลยเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยตรงตรงรอยนี่นะครับ เนี่ยเนี่ยเป็นงุ้มขึ้นมาเลยนะ ก็เป็นหลักการพิจารณานะครับ และเพื่อนๆนะ ดูเนื้อโลหะนะครับ นี่ดูเนื้อในนะ ส่วนที่เปิดนะ ส่วนที่เปิดเนี่ยจะต้องเป็นทองแดงแบบเก่าเลยนะ เก่ามีอายุจะค่อนข้างที่จะเป็นทองแดงที่แบบตามสภาพก็คือทองแดงเป็นแบบจัดๆนะครับ นี่นะครับ แดงเลยนะข้างใน และเพื่อนๆดูกระไหลนะ กระไหลนี่เก่าๆนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระไหลจะไม่หนานะ กระไหลจะบางๆ แต่ว่าเหลืองเลยนะ เหลืองแบบเข้มๆได้อายุ แล้วก็มันจะมีความแห้งนะครับ ของกระไหลนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากๆนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้ออกวัดเปงนะครับ แต่ก็หลวงพ่อยุ้ยท่านก็นำมาออกนะที่วัดกาหลงนะครับ นี่นะครับก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้าง นี่นะครับ ด้านข้างก็เป็นการตัดปั๊มนะครับ สวยงาม เป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆเป็นร่องๆสวยงาม เมื่อเพื่อนๆนำมาเทียบกันหลายๆเหรียญ หรือว่าจะเป็นจุดจ่ายตังก็ได้นะ เพื่อนๆก็สังเกตดูตรงนี้นะจะมันจะเป็นแท่งนะครับ เป็นแท่งของการปั๊มนะครับนี่ มีประมาณ สามแท่งนะ ให้เพื่อนๆจำไว้นะ ตำแหน่งพิกัดตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่ทางด้านหน้านะ เมื่อเราพลิกออกมานะ จะอยู่ตรงนี้นะ ได้คำว่า พระครูศรีนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะ ตรงคูณตรงสีเนี่ยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ขนาดไม่ส่องกล้องนะยังเห็นเป็นแท่งชัดเจนเลยครับเพื่อนๆ นี่นะ ชัดเจนเลยนะ นี่คมๆตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เพราะว่าการดูข้างนะครับ ก็จบดีนะ ดูขอบตัดดูข้างนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูอีกที่หนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เป็นร่องๆนะ เป็นฟันนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดจ่ายตังค์ได้อีกจุดหนึ่งนะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ มีสองร่องลึกลงไปนะครับ นี่ตรงคำว่าพินะครับ วรพินิจข้างใต้คำว่าพินะครับ หงายมานะ นี่จะมีร่องอยู่ร่องสองร่องนะครับ นี่ ถือว่าดูไม่ยากนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูโดยรวมดูความตึง ดูความเด้ง ดูผิวดูเนื้อโลหะนะครับ ดูตำหนิดูการปริ้นนะ การปั๊มนะครับ ก็ถือว่าดูไม่ยากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า เป็นเหรียญรุ่นที่มีประสบการณ์นะ คนพื้นที่ก็เล่าขานกันมาช้านาน เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ของหลวงพ่อยุ้ยนะครับ วัดเปรงที่นำมาออกที่วัดกาหลงนะครับ ปีสองสี่เก้าเก้าก็สุดท้ายแล้วก็ถ้าชอบใจนะครับ อยากจะติดตามนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะ กดถูกใจ กดแชร์นะครับ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เผื่อผมนำพระไหนมานะ จะขยันขยันลงนะครับ ถ้ามีเวลาว่างนะ ผมขยันลงให้เลยนะครับนำมาให้เพื่อนได้ศึกษานะ ชี้จุดชี้ตำหนินะครับ ก็เป็นแนวทางได้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ที่เข้ามาดูกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ